สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook แฟนเพจนะครับช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นี้ครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาพูดคุยกันมาวิเคราะห์กันบ้างแล้วก็นำเสนอข้อมูลกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องแรกครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตามรายงานจากสื่อดังๆหลายๆสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น BBC The Athletic นะครับ Romano รายงานในทิศทางเดียวกันนะครับว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการดึงคริสโตเฟอร์ วีวิลอดีตผู้อำนวยการด้านเทคนิคของ chelsea เข้ามาช่วยงานในรูปแบบสัญญาแบบระยะสั้นนะครับหลังจากที่ทางสโมสรเนี่ยเพิ่งมีการประกาศแต่งตั้งแดนแอสเวิร์ดนะครับในการเข้ามาเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬารายใหม่ของทีมนะครับพอแดนแอสเวิร์ด confirm ปุ๊บคริสโตเฟอร์วีเวลก็มีการรายงานต่อทันทีนะครับเกี่ยวกับบทบาทของวีเวลเนี่ยนะครับที่มีการระบุกันออกมาก็คือวีเวลเนี่ยจะเข้ามาเป็นหน้าที่หลักๆก็คือการสรรหาบุคลากรนั่นแหละนะครับฝ่ายสรรหาและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเขามีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกซึ่งตรงกับสิ่งที่เซอร์จิมต้องการเซอร์จิมเขาต้องการสร้างเกี่ยวกับอาณาจักรของเขานะครับเข้าใจกันง่ายๆตามนี้ครับก็คือเหมือนกับของซิตี้ของเรดบูลที่มีเจ้าของเดียวกันแต่หลายทีมนะครับซึ่งตอนนี้เซอร์จิมเขาก็มีโลซานมีนีสนะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีอีกหลายสโมสรตามมาซึ่งวีเวลเขาจะมีประสบการณ์เรื่องนี้เพราะอะไรทำไมถึงมีประสบการณ์เดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมกันด้วยนะครับแต่ว่าขอเอาข้อมูลจุดนี้ก่อนนะครับนี่คือหน้าที่หลักๆที่วีเวลเนี่ยจะมาทำงานที่สโมสรแมนยูนะครับในตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของดีลอะไรต่างๆนะฮะก็รอแค่ใบอนุญาตในการทำงานเท่านั้นนะครับเป็นการทำงานแบบระยะสั้นแต่ว่าในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะต่อหรือว่าไม่ต่อซึ่งถ้าเกิดผลงานเชิงบวกคุยกันรู้เรื่องแนวทางเดียวกันก็มีโอกาสนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือข้อมูลที่มีการสรุปกันออกมาส่วนเรื่องของการรายงานข้อมูลต่างๆเนี่ยมีรายงานออกมาว่าวีเวลจะมีการรายงานตรงต่อโอมาเบราดานะครับซึ่งจะมีการรับตำแหน่ง CEO ของแมนยูในช่วงเดือนนี้นั่นแหละนะฮะเท่ากับว่าเดือนนี้ตำแหน่งหลักๆที่เกี่ยวข้องกับบอร์ดเบื้องหลังของทางสโมสรเนี่ยมันจะครบกันหมดแล้วนะครับหมายถึงตำแหน่งหลักนะที่แบบเป็นระดับผู้อำนวยการนะฮะส่วนยิบย่อยเนี่ยมันยังแบบมีที่ว่างอยู่แล้วก็ทางสโมสรจะมีการมองหาคัดสรรบุคลากรที่มีฝีมือเข้ามานั่นแหละตามลำดับกันไปนะครับส่วนข้อมูลทางด้านอื่นนะครับที่เมื่อกี้นี้เกินไปเรื่องของประวัติของวีเวลเนี่ยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันแดนแอสเวิร์ดเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงไปเยอะแล้วนะครับส่วนในรายของวีเวลเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีการเริ่มงานในฐานะเป็นทีมงานเบื้องหลังเนี่ยกับทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับเป็น ฮอฟเฟนไฮม์ชุดเยาวชนก่อน ณ ปัจจุบันวีเวลวัยเพียงแค่ 37 ครับ ก็ย้อนกลับไปในช่วงปี 2010 นะฮะที่เจ้าตัวเริ่มงานเนี่ยก็ 20 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เริ่มงานกับฮอฟเฟนไฮม์ในฐานะเป็นนักวิเคราะห์ก่อนกับชุดเยาวชนนะครับ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ขยับขึ้นมารับงานกับฮอฟเฟนไฮม์ทีม 2 นะครับ ทีมสำรองนั่นแหละ หรือทีมชุดเยาวชน มันจะมีทีม 18 ปี ทีมชุดไม่เกิน 21 ปีอะไรประมาณนั้นน่ะในอังกฤษนะฮะ แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาจะเป็นทีมชุด 2 นะครับ ก่อนที่จะมีการเลื่อนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ ในตอนที่ทำงานกับทีมชุด 2 ของทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยก็มีหน้าที่เป็นแมวมองนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ พอเลื่อนขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่เนี่ยก็เป็นนักวิเคราะห์นะครับ สถานะหรือว่าบทบาทก็จะคล้ายๆกันกับชุดเยาวชนนั่นเองนะครับ แล้วก็มีช่วงปลายๆกับทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแมวมอง ก่อนที่จะไปรับงานกับทางเครือเรดบูลนะครับ ซึ่งเครือเรดบูลเนี่ยวีเวลไปรับงานกับเรดบูลซาลบวกก่อนนะครับ เป็นหัวหน้าแมวมองในปี 2015 นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง นอกจากการเป็นหัวหน้าแมวมองแล้ววีเวลยังมีการโดนปรับตำแหน่งไปเป็นผู้ประสานงานฝ่ายกีฬาในเครือด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่าในสโมสรนั่นเองวีเวลก็ทำงานในสโมสรซาลซ์บวกเนี่ยมานานพอสมควรแล้วก็จากนั้นครับพอมาอยู่ในเครือเรดบูลพอคุณมีความสามารถเนี่ยคุณก็จะโดนโยกไปรับงานในหลายที่เนาะอย่างที่เราเห็นทางอดีตผู้ที่ทำงานกับเครือเรดบูลเนี่ยเขามีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนตำแหน่งกันไป อย่างเช่นราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็รับตำแหน่งในหลายตำแหน่งถูกไหมฮะหลังจากที่รับงานกับซาลซ์บวกก็เลื่อนขึ้นไปรับงานกับอีเบนไลซิกนะฮะพอมาอยู่กับไลซิกเนี่ยก็มาในฐานะผอ.ทางด้านเทคนิคนะครับแล้วก็มีช่วงปลายๆกับทางไลซิกเนี่ยก็คือเจ้าตัวไปรับงานเหมือนกับเป็นคนวางแผนทีมนะฮะเหมือนกับวางแนวทางวางโครงสร้างเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของทีมงานแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็หน้าที่หลากหลายซึ่งในจุดนี้นะครับมันตรงกับรายงานที่ดิแอธเลติกรายงานออกมาว่าวีเวลเขาจะมีประสบการณ์เรื่องนี้เรื่องของการทำงานในเครือที่บอกว่าเจ้าของคนเดียวแต่ว่ามีหลายสโมสรซึ่ง Red Bull เนี่ยเขาก็มีหลายๆเครือทางด้านกีฬาถูกไหมฮะแล้วก็ในสโมสรเนี่ยหรือฟุตบอลเนี่ยนะครับมันก็มีซอสบวกนะฮะมีไลซิกแล้วก็ยิบย่อกันไปในเครือของ Red Bull เพราะฉะนั้นเขามีประสบการณ์จุดนี้เขาก็จะเอาประสบการณ์จุดนี้มาแบ่งปันให้กับเซอร์จิมหรือว่าทีมงาน Ineos ในลำดับต่อไปทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายนะครับหลังจากนั้นครับวีเวลก็มาตกลงรับงานกับทาง chelsea ในปี 2022 นะครับในฐานะเป็นผอ.ฝ่ายเทคนิคนะครับแต่ว่าทำงานได้ไม่นานก็มีการออกจากทีมไปนะครับแล้วก็ว่างงานซึ่งก็จะมารับงานกับแมนยูในช่วงเดือนนี้เป็นต้นไปแบบระยะสั้นนะครับซึ่งในช่วงที่ วีเวลรับงานกับ chelsea เนี่ยมันก็เป็นกระแสข่าวนะก็คือเขามองว่าแผนงานมันไม่ตรงกันนะครับแนวทางการทำงานเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วก็มันไม่ชัดเจนวีเวลก็เลยแยกทางกับ chelsea ไปนะครับแล้วก็แมนยูก็เห็นจังหวะช่องนี้ที่เห็นเรื่องของคุณภาพของทีมงานรายนี้ก็เลยดึงเข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะครับเรื่องของการผลักดันมีส่วนเกี่ยวข้องในดีลต่างๆของวีเวลเนี่ยมีอะไรบ้างนับตั้งแต่ในช่วงเครือของ Red Bull แล้วกันที่เขาร่วมงานเนี่ยนะครับก็ร่วมงานกับเครือ Red Bull มาหลายปีนะครับเอาที่ซอสบวกก่อนแล้วกันก็มีแพสันดาก้าเอ็มเวปูนะครับแล้วก็มูฮัมเหม็ดคามาล่าเออร์ริงเบลฮาแลนด์ที่ทุกวันนี้ก็โด่งดังไปแล้วนะครับเบนจามินเซสโกที่ทุกคนเห็นฟอร์มในบอลยูโรก็ยิ่งแต่ชอบไปใหญ่แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำในยุโรปมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต่อสัญญาไปแล้วนะฮะแล้วก็ข้ามมาที่เอเวไลซิกนะครับก็มีส่วนร่วมในการบรรลุข้อตกลงอย่างยอสโกกวาดิโอนะครับโดมินิกโซสไลนะครับมูฮัมเหม็ดซิมิคานที่เจ้าตัวมีส่วนนะครับซึ่งยอสโกกับทางโซโบสไลเนี่ยก็ร่วมงานกับซิตี้กับ Liverpool ในปัจจุบันแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นนะฮะตอนมาอยู่กับทาง chelsea ถึงแม้ว่าจะอยู่ได้ไม่นานครับแต่ว่าเจ้าตัวก็มีส่วนในการเซ็นสัญญาผู้เล่นบางรายอย่างเช่นเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเบอร์นัวปาเดชิลเข้ามาร่วมทีมนะครับก็จุดนี้เป็นจุดที่แฟนผีเห็นเนี่ยก็น่าจะถือได้ว่าอาจจะคิดว่าเป็นโปรไฟล์ที่การทำงานของวีเวลที่แบบทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นตัวท็อปหลายคนเหมือนกันอันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับ list รายชื่อที่เจ้าตัวมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับคือเขาจะเก่งอย่างเช่นเรื่องของการเจาะลึกรายละเอียดการค้นหานักเตะสมมติว่านักเตะรายนั้นเป็นนักเตะแบบ no name ไปเลยนะครับแต่ว่ามีศักยภาพก็แนะนำให้สโมสรไปดึงมาแล้วก็เอามาปรับใช้เอามาพัฒนาต่อแล้วก็ดันขึ้นมาเป็นตัวท็อปให้กับทีมได้นะครับก็ดูรายชื่อตัวอย่างมาคร่าวๆอ่ะฮาแลนด์เซสโกยอสโกโซโบสไลเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแต่ละคนเนี่ยก็ทุกวันเนี่ยเป็นตัวท็อปไปแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเราจะได้เห็นอย่างเช่นเรื่องของแนวทางของทางอินเนออสเนี่ยชัดเจนก็คืออยากหาแบบนักเตะดาวรุ่งเน้นนักเตะอายุน้อยนะครับโฟกัสในลีกอังกฤษอะไรประมาณนั้นวีเวลก็น่าจะมีการคัดสรรให้ได้นะครับแล้วก็ไหนจะมีเกี่ยวกับทีมงานอีกหลายคนที่อยู่รอบข้างอีกพวกแดนเนสวดก็เก่งนะครับวิลค็อกอีกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีกเบอร์ราด้าอะไรต่างๆอีกนะฮะก็จะทำให้หลังจากนี้นะครับเบื้องหลังของแมนยูดูจาก line up เนี่ยคือขนาดนี้แล้วนะครับมันก็ต้องดีขึ้นแหละถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไรแล้วนะฮะเพราะว่าโปรไฟล์ทีมงานแต่ละคนนำเข้ามาเนี่ยมีแต่ระดับท็อปทั้งนั้นนะฮะก็อยู่ใน ระดับท็อปนะผมให้เป็น list รายชื่อแบบ B บวกขึ้นไปแต่ละคนเลยนะครับหมายถึงทีมงานเบื้องหลังนะนี่คือข้อมูลของวีเวลนะครับที่เอามาให้รับฟังกันส่วนในรายของโจชัวเซิร์กซีนะครับทางฝั่งของผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของโบโลญญายอมรับนะครับว่าโจชัวเซิร์กซีมีโอกาสย้ายออกจากทีมถึง 99.99% นะครับก็คือโอกาสการย้ายเนี่ยมันสูงมากๆนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณสนใจคุณก็ต้องมาตามเรื่องของค่าฉีกสัญญาที่ระบุกันเอาไว้นะครับประมาณ40ล้านยูโรได้ตามรายงานเพิ่มเติมจากสื่อท้องถิ่นของโบโลญญาเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้แมนยูทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลมากๆนะครับคู่แข่งนั้นก็หมายถึงเอซีมิลานอาร์เซนอลที่สนใจนะฮะแมนยูก็มีโอกาสมากกว่าแล้วกันนะครับเซิร์กซีพร้อมที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางสโมสรก็คือแมนยูมีการโน้มน้าวนักเตะรายนี้ให้ย้ายมาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วแล้วก็มีการบรรลุข้อตกลงร่วมกับเอเย่นของนักเตะเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เพียงแต่ทางแมนยูต้องพูดคุยกับโบโลญญาโดยตรงนะฮะแล้วก็ค่าฉีกสัญญานั่นแหละที่ยังคงค้างคากันอยู่40ล้านยูโรซึ่งจุดนี้โรมาโน่ก็รายงานเหลือเพียงแต่ทั้งสองสโมสรคุยกันแล้วก็ถ้าเกิดเราดูกระแสข่าวจากตอนเช้าครับตอนนี้แดนแอสเวิร์ดเข้ามาการทำงานการทำดีลต่างๆมันก็จะเร็วขึ้นในรายของเซิร์กซีเราก็จะได้ลุ้นอีกระดับหนึ่งขึ้นไปหรืออาจจะเสร็จสิ้นโดยเร็วโดยที่แบบไม่ต้องค้างคากันหลายวันไม่ต้องยืดระยะเวลาละนะฮะอูกาเต้เดลิกอะไรต่างๆนะครับก็ตามนี้นะฮะพอพูดถึงอูกาเต้ครับก็มีกระแสข่าวอูกาเต้ออกมาเหมือนกันนะครับโรมาโน่ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า Manchester United ได้รับไฟเขียวเกี่ยวกับการเซ็นมาริโออูกาเต้แล้วนะครับเปเชก็คือพร้อมขายตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งของแมนยูแล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเปเชตอนไหนเท่านั้นเองนะครับก็เชื่อมโยงกับประเด็นของเซิร์กซีครับตอนนี้แอสเวิร์ดเข้ามาทุกอย่างมันก็จะมีการเจรจาหรือเข้าสู่โหมดที่แบบเชิงลึกได้มากขึ้นละนะครับจะมีการวิเคราะห์เชิงลึกจะมีการยื่นอย่างเป็นทางการหลังจากนี้แน่นอนนะครับอูกาเต้เดลิกนะครับเซิร์กซีเชื่อได้ว่าเงื่อนไขส่วนตัวแมนยูคุยไปแล้วเบื้องต้นนะครับเพียงแต่ว่าทั้ง3ดีลเนี่ยมันจะเหมือนกันตรงที่ว่าเหลือเพียงแต่สโมสรคุยกันเท่านั้นเองนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวหรือว่าค่าใช้จ่ายค่าฉีกสัญญาต่างๆนั่นแหละนะครับโอเคได้ลุ้นกันแล้วก็อาจจะมีการประกาศกันเร็วๆนี้ก็ได้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ